ต่อให้มีเงินทุนก็ล้มละลายได้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะครับ สิ่งนั้นคือใจสู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับทำอะไรก็ตามแล้วใจเราไม่สู้นะ เจอปัญหาอะไรอุปสรรคหน่อยก็ท้อนะ ผลสุดท้ายต่อให้มีเงินก็เจ๊ง ผมเห็นหลายๆคนนะเปิดร้านอาหารช่วง Covid นะครับ พอ Covid มาเสร็จปุ๊บท้อเลยใจไม่สู้เจ๊ง แต่ผมอยากจะบอกว่าผมมีน้องอีกคนนึงนะครับเขาปรับใหม่ ปกติเขาเปิดร้านนั่งดื่มตอนกลางคืน เสร็จปุ๊บเนี่ยร้านเขาถูกปิด เพราะว่าช่วง Covid เขาไม่ให้นั่งในร้าน เขาก็เปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนร้านเขาเลยนะ กลายเป็นทำกาแฟพรีเมียมขึ้นมาแก้วหนึ่งก็ประมาณ เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โหไม่น่าเชื่อเลยนะ กาแฟเขาเนี่ย คนมายืนต่อคิวซื้อเลยอะ่ะ ผมไปนั่งเสร็จปุ๊บ เอ้า ผมตกใจมากเลย ร้านเขาแบบว่าแทบจะมีที่นั่งเลยอ่ะ มีแต่คนยืนรอซื้อซื้อเสร็จปุ๊บก็กลับไปทานที่บ้าน แล้วเขาก็มีรายได้สามารถเลี้ยงลูกน้องได้ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยและเอามาเล่าให้เพื่อนฟังได้ก็คือ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตาม ต่อให้เรามีเงินทุนขนาดไหนก็ตาม เราจะเจ๊งเพราะใจไม่สู้นี่แหละ ถ้าใครก็ตามนะเป็นคนที่ใจสู้ผมให้กำลังใจนะครับ ถ้าคุณใจสู้นะครับ สมองเราเนี่ยจะดึงดูดโอกาสเข้ามานะครับ แล้วทำให้โอกาสเล็ก ๆ ที่หลายคนนะเห็นแต่ไม่ลงมือทำคนใจสู้จะเอาสิ่งเหล่านี้มาลงมือทำแล้วผลสุดท้ายนะครับสามารถผ่านไปได้แน่นอนนะครับ ใครชอบ mindset แบบนี้นะครับ ใครอยากได้กำลังใจแบบผม ผมมีเยอะแยะมากมายนะครับ พิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับ เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ไปดูเลยครับ ผมมี mindset เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เยอะมาก เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้มี สิบเอ็ด ธุรกิจนะครับไล่ตั้งแต่รับเหมาก่อสร้างอู่ซ่อมรถนะครับ ธุรกิจออนไลน์หนังสืออีบุ๊กนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย เริ่มจากการที่ผมเป็นคนที่ไม่มีทุนนะครับ แล้วพอถึงจุดนี้ปุ๊บบางคนบอกเจอวิกฤตเป็นไงละหมอ เจ๊งไหมผมบอกว่าไม่เจ๊ง เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมมีเหมือนทุกคนที่ฟังผมอยู่คือเราใจสู้ ถ้าเราใจสู้เมื่อไหร่โหไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรอะ่ะ มันก็เหมือนเราเดินไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งเท่านั้นเอง มันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ แค่ใจสู้นะครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้กำลังใจทุกคนให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ครับ แล้วพบกันกับกำลังใจดีๆแบบนี้กับหมอทีม Doctor Team สวัสดีครับ